ตอนถั่วพีนัทพี่น้องมัน อยู่หน้าบ้านนี่แหละ ถั่วก็ได้นี่ ต้นถั่วพีนัทถั่วเนย ที่ควนตอนเลยครับ ว่าแต่ควนแผลเดียว เป็นหน่วยดีดีพี่น้องนี่ ออกหน่วยจะมัดปีนี่ดอกดอกมันครับ หน่วยมันก็สุกเรื่อยๆ มันสิหวานหน่วยสุกนี่หวานหอม ครับ เนี่ยพี่น้องหน่วยมันเห็นบ่ ถั่วพีนัทถั่วเนย กันหน่วยเขาสุก เต็มที่นี่เปลือกออกสีแดงเลยครับอันนี้เริ่มแจ้แล้วนี่ สีส้มนี่เริ่มแจ้แล้ว มันบ่ค่อยได้บำรุงปานใด เริ่มแจ้แล้วพี่น้อง บ่ทันกระลอกตะเคียงว่ะ กระลอกเอาไปกินหมด เป็นหน่วยดีพอด นี่ตัวนี้ หน่วยแจ้เขาจะออกสีส้มครับกันแจ้จัดสุกเลยนั่น สีแดง สีแดงสีหวานหอมครับ หวานหอมมัน หวานมันนะ ถั่วเนยถั่วพีนัท ที่กวนแล้วก็ตอนเลยพี่น้องมัน ตอนจริงไงรถ เห็นว่ามันมืด นี่ก็ต้นเลย พญาแง่แง่ครับ โอ้ยแพ้ครับพญาแง่แง่กันเลย หากลงดินแล้วไอ้บุ ยาไม้แย่แย่ ตอนออกพี่น้อง มันบังบังทัศนียภาพของ หน้าบ้านเฮาละ นี่ก็มีตอน กันไกลตอนจริงเฮา นะก็ใส่กันไกลตอนจริงที่เขาว่าละพี่น้อง ของแท้เลย ตอนจริงไอ้เติบ ควรไว้แล้วก็สิหุมมื้อนี้แหละครับหุมเลย ว่ามีเวลา เดี๋ยวก็ได้ไปขายของละ นิ่งนี่ก็ไปละ ปอกง่ายครับเปลือกถั่ว เปลือกถั่วพีนัท พีนัทบัตเตอร์ชื่อมัน เจ็บมือ นิ้ว ได้ขูดเยื่อจะเลื่อนเลยล่ะครับ ตอนควนแล้วก็สิขูดเยื่อจะเลื่อนแล้วก็สิหุ้มเลย ในกรณีเขาหุ้มเลยเขาต้องขูด เยื่อจะเลื่อนเขา เยื่อมือเมือก คันเอาสิหุ้มอีกสองสามมือเขาก็ปล่อยทิ้งไว้บ่ต้องขูด แล้วเยื่อเขาก็แห้งไปเอง ขูดเลยครับ มาถึงเยื่อเขาออกมาหมดแล้ว เศร้าลื่นหมดครับ อันนี้ตอนกิ้งง่ายเลย โอ้ยเที่ยง หานี่เว้ย ความนิยมคนกับ คือเขาเล่นเป็นกลุ่มครับไม่ทุ่มนี่ ผู้จักทั่วไปหรอก โอ้ยเจ็บเล็บพี่น้อง เจ็บเล็บ เจ็บนิ้วโป้ใส่ต้นนิ้วโป้แก่อะไร เปลือกมันบางครับ อยาก แกะยากแน่เปลือกบาง ขูดออกเลย แล้วเขาก็หุ้มครับ กวนบ่หลายจริงอะครับห้าหกจริง คุมบ่ใหญ่ ปลูกไว้เพื่อตอนขายซื้อบ่ได้ เพื่อ บริโภคเพราะปานใดดอก กรีด ร่องให้เขา เปิดพื้นที่เขาแตกรากกันครับ ยัง อะไรเกี้ยงเจ้า ตอนจริงไงเลยพี่น้อง ตัวนี้แก้ไง อีกสักสามแผลครับเปิดร่องให้เขาออกราก ตอนจริงไงเลย จริงไงเป็นหลักเลย ในสองจริงเลย นี่ควันแล้ว นี่กิ่งหนึ่ง นี่บ้านควัน นี่กากระตัดออก หมุนลุยแล้วครับง่าย นี่กันไกลมันก็ง่ายทีแหละ ไปตอนจริง อีกรุ่นหนึ่งเนี่ยคาบหมุนลุยเปลือกออกความครับรุ่นนั้น ไม่ได้สร้างเสือ คือเขาดัดแปลงก็ได้ครับใส่คีม ใส่คีมเชื่อมดัดแปลงเอา จะเป็นปากเป็ดนะ คีมปากเป็ดปากเป็ดเป ขูดได้พี่น้อง ใส่สันกันไก่นี่ละขูด ขูดได้กันครับ ขูดเยื่อจะเลื่อนเขาออก ท่อน้ำเลี้ยงครับ ขูด ตัดท่อน้ำเลี้ยงเขา เพื่อบ่ให้เขาขึ้นไปเลี้ยงกิ่งทั้งๆเพราะว่าเขาจิตอน ให้รากเขาออกส่วนนี้ มาตัดท่อน้ำเลี้ยงแล้วรากเขาออก เขายันเขาตายกันรากออกมากินอาหาร เป็นให้เขาออกราก น้องพอขูด ตัดท่อน้ำเลี้ยงเขามันก็ขึ้นไปเลี้ยงให้เขาครับมันก็ บ่ออกหากออกหากซ่านะ เพราะเขาได้กินอาหารจากต้นแม่อยู่ เขาขูดตัดท่อน้ำเลี้ยงแล้ว ต้นแม่บ่ได้ ส่งอาหารขึ้นไปมันก็ หาวิธี ออกหาก ย่านกับฟ้องตาย ออกหาก เพื่อขยายพันธุ์ต่อไปพี่น้อง ว่าพืชว่าสัตว์ว่าคน สืบนอแท่นแนว ต้องขูดเงิน เกี่ยจะเล่นเนาะ งานเดียวของงาน งานเดียวกับพ่อนะ ตอนตั้งงานไงเลย ไปกินง่ายๆเลยครับ ง่ายกว่าตอน ปอกง่ายครับ เปลือกมันน้ำปอกง่ายเปลือกบางปอกง่าย ปอกพีนัทบัตเตอร์ ขูดพร้อม ใส่ซ้ำนี่คนนะขูด นวดแล้วบัด หุ่มเลยพี่น้องควันแล้ว ขูดนี่จะเลื่อนออกแล้ว น้ำยาหมดครับ กะปิหมดบ่ท่าก็ได้ครับบ่ท่าก็ออกคือเก่า กะปิหมดเกลี้ยงเลย น้ำยาเร่งรากของแท้ บ่ท่าก็ได้ครับบ่มีกับบ่ท่า รากออกคือเก่า ท่าเนี้ยก็บ่เป็นหยัง มัน มันปากถุงลงครับปากถุงที่เขา กวากนี่แหละ เพื่อบ่ให้น้ำเขา คุยกับข้าวอยู่ส่วนบน อยู่เปลือกส่วนบนเนื้อแผลครับ นะ มัด มัดหัวมัดไถ่ให้เขาละพี่น้อง ง่ายครับทำมาวิธีการตอนนี้บ่มียากบ่ยุ่งบ่ยาก ผู้ใดก็เฮ็ดเป็นครับเฮ็ดน้ำนี่ เบิ่งคลิปเทื่อเดียวนี่เฮ็ดเป็นเลย มัดให้แน่นครับเพราะว่า เวลาลมมาบ่ให้ตุ่มหมุน ตุ่มหมุนนี่ลากเขาบ่ออกเดี๋ยวหมุนไปหมุนมา บ่ให้ขยับนะ ตุ่มขยับนี่ลากเขาสิบ่ออกเลยครับ หันปากแผลที่เขาพาลงข้างล่าง แม่อยู่บางหันเห็นทำโม มันก็พา เครื่องนี้ก็ครับตุ่มก็ได้ พาเครื่องตุ่มมัน พาเปลือกเขา แบะออกครับ แบกออก แบกออกไปหุ้มใส่กิ่ง กิ่งที่ควรไว้ แล้วก็ให้ผู้ยกพาอยู่ส่วน เปลือกข้างบนหลายที่สุดครับ เพราะรากเขาจะออกจากเปลือกส่วนบน เนื้อแผล เนื้อแผลที่เขาควัน มัดหัวมัดไถก็ สูงเนี่ยครับ โอเคครับ เห็นบ่พี่น้อง ง่ายๆครับ กรรมวิธีเฮ็ดคือกันนะการตอน การตอนจริง ย้อนแสง เราบ่มีเวลาเราก็ควันหุ่มเลยครับ เห็นว่าพี่น้อง จัด จัดปากแผลดีๆ ให้คุยบักพร้าวอยู่ เปลือก ส่วนบน หลายที่สุดครับ เปลือกส่วนบนเนื้อแผลน่ะ เนื้อแผลที่เขาควันไว้นะ เวลาเขาจะออกที่ส่วนนี้ ส่วนบนนี้ ก็มัดตุ่มให้แน่น นี่ เรียบร้อย เดือนเดียวก็ตัดลงได้แล้วครับ ตัวพีนัทมันออกหากแล้ว มันพอได้ นั่นยากคือลิ้นจี่ครับลิ้นจี่ต้องเดือนกว่า นี่เดือนเดียวคือว่า ยี่สิบห้ามื้อนี่ก็ ตัดลงได้แล้ว ตัวพีนัท เห็นบ่พี่น้อง ย้อนแสง เห็นบ่เห็น เห็นไหม แต่กระควงก็บ่เห็นมือของ เอาเห็นนี่ดอก นี่ครับ คุยกับข้าวอยู่ส่วนเปลือกบน ผมจะย้ำย้ำทุกคลิปเลย คุยกับข้าวนี่อยู่ส่วนบนครับ บ่แม่น อยู่ส่วนล่างหลายแต่ท่านส่วนล่างมันบ่ออกห่างเลยครับ เพราะส่วนล่างนั่น เขามีต้นต่อ หาอาหารให้กินอยู่ แต่ส่วนบนนี่เขาตัดท่อน้ำเลี้ยงแล้ว เขาบ่มี ท่อน้ำเลี้ยงส่งกันมาเลี้ยงเขาก็ออกหาก เขาย่านเขาตายเขาก็ออกหาก แตกรากออกมา กินอาหาร เพื่อขยายพันธุ์ต่อไปครับ ธรรมชาติของพืช ของสัตว์โลกเกื้อนนะครับ สัตว์สาราสิ่ง มนุษย์มานะ ย่านเจ้าของสูญพันธุ์ก็ ออกหากออกมา เอาตัวรอดนะ บ่ให้กับของตาย ธรรมชาติครับ อาศัยหลักธรรมชาติ พาคือเขาพี่น้องพากลาง โอ้ย ยุ่งกันหลายหลายพี่น้องนี่ ยุ่งหลายอยู่ เอากับนิ้ว นิ้วแบะออกมันเป็นร่อง กับผมเลยครับ ความแผลลง ความแผลเดียวผ้านี่ลงข้างล่าง ว่าหนานี่มันหนาฝนกับความชื้นมันหลาย กันตือฝนน้ำไหลเข้าแล้วก็ ชื้นหลายกับบ่ออกหากเลยครับ เน่าไปเลย กินเขาสิเน่าแล้วก็หุ่ม แผลเขาสิหุ่มไปเลยครับ บ่หุ่มก็ตายยิ่งตาย เพราะเขามีหลักออกมาหาอาหาร อีกกิ่งหนึ่ง พี่น้อง กิ่งหนึ่ง โอ้ กิ่งเดียว ได้ทั้งหมดหาหกกิ่งหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกกิ่งครับหกกิ่งไง บ่ตอนกิ่งหน่อยนะ ตอนกิ่งใหญ่รถขายกิ่งละ สี่ห้าร้อยรถ ได้ราคาอยู่เลยครับถั่วพีนัท มันเป็นไม้แปลก ขายก็พี่น้อง กิ่งน้อยๆผมมาขายอยู่ สองร้อยร้อยห้าสิบ กิ่งใหญ่ๆก็ ย่างถือกับว่ารถ สามร้อยห้าสิบ แต่น้องเลี้ยงงามๆละห้าร้อยก็ได้ขาย เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย เอา โอเคแล้วพี่น้อง นี่ ลักษณะนี้นะครับ หันปากถุงที่เขาหัดยางลงข้างล่าง แล้วก็หันแผลที่เขาพาลงข้างล่างครับ นี่ลักษณะนี้แหละพี่น้อง เอา อัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม